พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอตอนที่18เรื่องมารทูลขอให้ปรินิพานและทรงพิจารณาบุคคลที่จะแสดงธรรมโปรดพยามารซึ่งติดตามพระพุทธองค์อยู่ตลอดเวลา เห็นได้โอกาสจึงเข้าไปกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัตรนี้พรหมจรรย์ของพระองค์สำเร็จบริบูรณ์แล้วเป็นการสมควรที่จะปรินิพานขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงปรินิพานเถิดพระบรมศาสดาตรัสว่าดูก่อนมานตราบใดที่บริษัทสี่อันได้แจ่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาซึ่งเป็นสาวกสาวิกาของเรา ยังไม่เป็นผู้ฉลาดเป็นพ่อสูตรยังไม่สามารถจำแนกธรรมที่สุขุมลุ่มลึกให้แจ่มแจ้ง,แ,งและสามารถแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์คือคำสอนที่เห็นผลได้จริงคมปะประวาทะคำโต้แย้งของรัฐที่อื่นที่เกิดขึ้นให้เรียบร้อยได้โดยศาสธรรมตราบนั้นเราจากยังไม่ปรินิพานมานได้ฟังพระรำรัสของพระพุทธองค์เช่นนั้นจึงอันตรธานไปในทันที พระผู้มีพระภาคเจ้าหลังจากให้ปฏิญญาณจะเท้าสามบดีพรหมแล้วทรงพิจารณาว่าเราควรแสดงธรรมกันแรกโปรดผู้ใดก่อนมีพระดำริว่าอาลาลดาบทเป็นบัณฑิตเธอจะรู้ทั่วถึงธรรมนี้ได้โดยพรันครั้นตรวจดูก็ทรงทราบว่าอาลาลดาบทกระทำการละได้เจ็ดวันแล้วจึงดำริถึงอุทกาดาบทก็ได้ทำการละไปแล้วเมื่อครบค่ำวันนี้เอง ทรงมนสิการถึงปัญจวคีดำริว่าปัญจวคีเป็นผู้มีอุปการะมากแก่เราทรงพิจารณาว่าบัดนี้ปัญจวคีนั้นอยู่ที่ใดทรงทราบว่าอยู่ที่ป่าอิสิปตนะมฤคกายวันกรุงพรารณสีพระบรมศา,ศาสดาจึงมีพระดำริว่าเราจะไปยังอิสิปตนะมฤคกายวันแสดงธรรมจักเพื่อโปรดปัญจวคีประทับอยู่ใกล้โพธิมณฑลอีกระยะหนึ่ง ในวันอาสาฬหบูรณมีเสด็จไปกรุงพระนศีในดิถีที่15บห้าค่ำแห่งปักเวลาใกล้รุ่งทรงครองผ้าถือบาทเสด็จพระดำเนินไปสิ้นหนทาง18โยชน์ทรงพบอุปการชีวกในระหว่างทางอุปการชีวกได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าอาวุโสอินทรีย์ของท่านผ่องใสย,ยิ่งนักท่านบวชอุทิศแกผู้ใดใครเป็นศาสดาข,ของท่าน หรือท่านชอบใจในธรรมะของผู้ใดพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรตัสตอบว่าศาสดาของเราไม่มีเราตัดรู้เองโดยชอบเรารู้ธรรมทั้งปวงอันปราสจากตัณหาและทิฏฐิเราเป็นพระสัมมาสัมพุทธะจากไปยังแคว้นกาสีเพื่อประกาศพระธรรมจักรให้เป็นไปเราจะยังสัตว์ในโลกมืดให้ได้ธรรมจักสุอุปการชีวกทูลว่าอาวุโสถ้าเช่นนั้น ท่านก็เป็นผู้ชนะหาที่สุดม่ได้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าบุคคลเหล่าใดถึงความสิ้นอาสวะแล้วบุคคลเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ชนะอุปการชีวกเราชนะบาปทำอันลามกแล้วเราจึงชื่อว่าเป็นผู้ชนะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนี้แล้วอุปการชีวกทูลว่าเช่นนั้นท่านควรได้ชื่อว่าอนันตชินคือเป็นผู้ชนะไม่มีที่สิ้นสุดในโลกนี้ อุปกาชีวกก้มศีรษะลงแล้วแยกทางหลีกไปพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จจาริกไปโดยลำดับถึงอิสิปตนะมรุกษายวันกรุงพระนศีเสด็จเข้าไปยังสํานักปัญจวคีปัญจวคีเห็นพระตถาคตเสด็จมาแต่ไกลได้นันหมายกันและกันว่าท่านทั้งหลายพระสมณโคโดมนี้เป็นผู้คลายความเพียรเวียนมา คือความเป็นคนมากๆในปัจจัยมีร่างกายสมบูรณ์มีอินทรีย์ผ่องใสมีวรรณะดุจทองคำกำลังเสด็จมาพวกเราไม่พึงอภิวาสไม่พึงลุกขึ้นต้อนรับไม่พึงรับบาทแต่พระองค์ประสูติในตระกูลใหญ่เราสมควรจัดวางอาสนะไว้เมื่อพระองค์ทรงปรารถนาก็จะประทับนั่งครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปถึงปัญจวัคคีย์กลับไม่ตั้งอยู่ในกติกาของตน ต่างก็ลุกขึ้นต้อนรับรูปหนึ่งรับบาทรูปหนึ่งปูอาสนะรูปหนึ่งจัดหาน้ำล้างพระบาทรูปหนึ่งจัดตั้งต่างรองพระบาทรูปหนึ่งนำผ้าเช็ดพระบาทเข้าไปถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งบนอาสนะแล้วทรงยังปัจจวคีให้ทราบถึงการตรัสรู้ของพระองค์พระผู้ธองตรัสกับปัจจวบคีว่าพวกเธอทั้งหลายบัดนี้เราได้บรรลุอมตะตธรรมแล้วเราจะแสดงธรรมนั้นแก่พวกเธอ เมื่อเธอปฏิบัติตามที่เราสั่งสอนแล้วไม่นานเท่าใดจากทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยมอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตต้ตองการด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันปัญจวคีกราบทูลว่าแม้ด้วยจริยาแม้ด้วยปฏิปทาและทุกรกิริยานั้นพระองค์ก็ยังไม่ได้บรรลุธรรมอันเป็นความรู้ความเห็นอย่างประเสริฐ บัดนี้พระองค์คลายความเพียรเวียนมาเพื่อความเป็นคนมากๆเชนไหนจากบรรลุธรรมนั้นได้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าตถาคตมิได้คลายความเพียรเวียนมาเป็นคนมากๆตถาคตเป็นอรหันต์ตรัสรู้ด้วยปัญญาของตนเองโดยชอบพวกเธอสนใจและปฏิบัติตามธรรมที่ตถาคตจะแสดงไม่นานเท่าใดก็จะทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยมอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ได้ แม้ครั้งที่สองปัญจวัคคีย์ก็ยังได้ทูลคัดค้านแม้ครั้งที่สปัญจวัคคีย์ก็ยังได้ทูลค้านพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสย้ำอีกว่าพวกเธอทั้งหลายตถาคตไม่ได้คลายความเพียรเวียนมาเป็นคนมากๆตถาคตเป็นอรหันต์ตรัสรู้ด้วยปัญญาของตนเองโดยชอบบัดนี้ตถาคตได้บรรลุอมตะธรรมแล้วหากพวกเธอปฏิบัติตามธรรมที่ตถาคตแสดง ไม่นานเท่าใดก็จะทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยมอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็น,นบรรพชิตต,ต้องการด้วยปัญญาอันยิ่งของตนเองพระบรมศา,ศาสตราทรงยืนยันการบรรลุอมตะธรรมแล้วจึงตรัสถามเหล่าปัญจวัคขี์ว่าตลอดเวลาหกปีที่อยู่ร่วมกันมาตถาคตกล่าวคำว่าตรัสรู้ให้พวกเธอได้ยินได้ฟังบ้างหรือไม่ปัญจวคคี์กราบทูลว่า ถ้อยคาเช่นนั้นพวกข้าพระองค์ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเลยพระเจ้าข้าบัดนี้เหล่าข้าพระองค์แน่ใจว่าพระองค์ได้บรรลุอมตะธรรมแล้วโดยแท้ขอพระองค์ได้โปรดแสดงอมตะธรรมนั้นแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิดพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชี้แจงให้ปัญจวัคคีย์ยินยอมได้แล้วเหล่าปัญจวัคคีย์ได้ยอมเชื่อฟังพระผู้มีพระภาคเจ้าต่างตั้งกิจสดับพระธรรมเทศนาเพื่อความรู้ยิ่ง